ไอ้ที่เราประชุมกัน JBC อะไรกันเนี่ย ออกมาเหมือนชื่นมื่นนะ ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆกัมพูชาไปคนละทิศคนละทางกับเรา
เอาจริงๆมันไม่มีคำว่าชื่นมื่นมาตั้งแต่เริ่มต้นละ
เออ
เพราะว่าถ้าถ้าจำได้ก่อนการประชุมเนี่ย
เออ
ทางกัมพูชาก็สื่อสารมาชัดเจนนะว่า
ครับ
สี่พื้นที่นั้นน่ะนะคะ
อืม
จะไม่เอามาคุยใน JBC เพราะว่าฉันจะยื่นศาลโลกวันอาทิตย์แล้ว
ครับ ครับ
คือคุยกันศุกร์เสาร์ใช่ไหมคุยกันเสาร์จริงๆคุยอะนัดไว้อะเสาร์
อืม ครับ
กัมพูชาประกาศล่วงหน้าเลยว่าจะยื่นศาลโลกวันอาทิตย์
ครับ
นะคะ แต่บังเอิญการประชุมวันเสาร์ก็ไม่จบก็ล่วงเลยมาถึง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ยื่นไปหรือยังละ แต่ว่านี่ก็คือเส้นของเขาแต่แรก
ครับ
ซึ่งซึ่งการมีท่าทีแบบนี้มันทำให้การประชุม JBC ยังไงก็ไม่ราบรื่น
ครับ
เพราะไอ้กลไก JBC เนี่ยมันตั้งขึ้นมาเพื่อให้ไม่ต้องไป
ไปศาลโลก
ใช่แล้วก็ไม่ต้องรบกันไม่ต้องไปศาลโลก
อืม ครับ
ไม่ต้องไปที่อื่นน่ะ
อืม
คือคุยกันสองฝ่ายให้ให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ในกลไกนี้มันกำกับด้วย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เป็นข้อตกลงว่าโอเคกรอบในการทำงานของเราคืออะไรใช่ไหมคะ
ครับ อืม
แล้วใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นั้นเนี่ยก็มีข้อแปดนะที่ระบุว่าถ้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ยก็ให้ใช้กลไกนี้ในการพูดคุยกันก่อน
ครับ
อ่า ดังนั้นมันก็เป็นท่าทีของกัมพูชาที่บอกว่าฉันก็พร้อมจะมีปัญหา
อืม
พร้อมปะทะ
ครับ
ไม่ว่าจะในแนวของอ่าแนวรบด้านกฎหมาย หรือว่าแนวรบจริงๆ ก็มีการแบบว่าเอาอาวุธมาอยู่ใกล้ๆเส้นแนวอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
อืม
ก็เรียกว่าฉีก เอ็ม โอ ยู แหละ ถ้าแบบนี้ ก็ในเมื่อข้อแปดก็บอกว่าให้เอามาคุยตรงนี้ก่อน
ก็
เป็นทวิภาคีแต่อันนี้ก็คือมองข้ามขั้นตอนจะไปศาลโลกเลย
<laughs> อ่า อ่าแต่ข้อนั้นมันก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้คุณผู้ชมฟังว่าข้อแปดเนี่ยมันเขียนว่าอะไรนะคะ ใน เอ็ม โอยูข้อแปดเขาเขียนว่าให้ระงับข้อพิพาทใดๆที่เกิดจากการตีความหรือการบังคับใช้บันทึกความเข้าใจฉบับนี้โดยสันติวิธีด้วยการปรึกษาหารือและการเจรจา
ครับ ครับ อืม
อ่าแต่กลายเป็นว่าพอพอไปถึง JBC เนี่ยที่กัมพูชาในรอบนี้ที่พนมเปญเนาะ
ครับ
ก็เขาก็เป็นสิ่งแรกที่เขาบอกเลยว่าโอเคไม่คุยเรื่องนี้นะ
อืม
นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าก็เลยเป็นการประชุมทางเทคนิคจริงๆ
ครับ
คือ JBC ยังไงก็เป็นการการหารือกันด้านเทคนิคอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ โดย mission หลักของของ JBC เนี่ยคือการไปสำรวจวัดพื้นที่ร่วมกัน
อืม
เพื่อให้เกิดเส้นขีดที่ตกลงกันได้
ครับ
ในระยะทางยาวตั้ง แปดร้อย กิโลเมตรนะคะตามแนวชายแดน
อือฮึ
ดังนั้นมันคือการทำงานทางเทคนิคนะ
ครับ
ซึ่งอ่าอัปเดตให้นิดนึงก็ได้นะคะ ว่าไปรอบนี้มันแบบว่าเหลวซะทั้งหมดเลยไหมก็ไม่นะคะก็คือ
ครับอ่ะ มีอะไรกลับมาบ้างที่ดีๆเออ
มีมีมีข้อตกลง มีข้อตกลงก็ในทางเทคนิคอยู่นะคะ อย่างเช่นตกลงกันว่าจุดไหนนะคะ ที่ทำเสร็จไปแล้วบ้าง ตกลงว่าเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยจะวัดกันโดยใช้เทคนิคอะไรนะ
อืม
อ่ะดูคร่าวๆนะก็คืออ่ะมีการรับรองผลการประชุมคณะอนุกรรมาธิการนะคะที่มีการคุยกันก่อนหน้านี้นะในเรื่องการใช้เทคโนโลยี แอล ไอ ดี เอ อาร์ LiDAR นะ
ครับ
มาใช้ในการจัดทำภาพถ่ายทางอากาศอ่ะเนี่ยอันนี้จะจะอ่านเพื่อให้เห็นโทนว่าเป็นเรื่องเทคนิคนะคะ
อืมๆครับ
มีการเห็นชอบเรื่อง ที โอ อาร์ ที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้นะคะในการทำแผนที่เห็นชอบการส่งชุดสำรวจลงไปสำรวจและทำหลักเขตแดนในพื้นที่ระหว่างหลักเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันในพื้นที่ที่ใช้ลำน้ำ
อืม
บลาบลาบลานะก็คือมันก็มีจุดที่สำรวจกันได้เรื่องได้ราวแล้วนะคะอย่างเช่นการจัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคในพื้นที่ตอนที่หกอ่ะคืองี้ไอ้ในแปดร้อยกิโลเมตรยาวๆเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นตอนตอนตอน
ครับ ครับ
อ่าแล้วมันก็จะมีชุดสำรวจไปทำงานร่วมกันเป็นตอนตอนตอน
อืม ครับ
ก็ส่วนที่ทำได้มันก็ได้ไปเยอะนะก็มีการมีการปักเขตที่ตกลงกันได้นะคะแต่ว่าก็มีประเด็นที่สี่พื้นที่นั่นแหละอืมอะไรนะมัมเบย
อืม อืม
ตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดตาควายอ่ะแล้วก็ไออันแรกก็คือช่องบกนั่นแหละ
ตาเมือนโต๊ด ครับ
ค่ะก็คือสี่อันเนี้ยเขาจะเอาไปศาลโลก
อืม
คราวนี้ที่คนไทยกังวลก็คือว่าเขาไปดำเนินคดีฝ่ายเดียวได้ไหมใช่ไหมอืมอันนี้จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้ค่ะ
ครับ อามันมีเงื่อนไขยังไง
ถ้าเกิด
อะไรที่ทำได้แล้วอะไรที่ทำไม่ได้
อืม ปกติเนี่ยใครจะอยู่ใต้อำนาจศาลโลกหรือไม่อ่ะต้องมีการ confirm รับอำนาจศาล
ครับ
ในระยะสิบปีอย่างเช่นที่เราเคยบอกเนอะถ้าเราบอกวันนี้เรารับอำนาจศาลนี้นะ ไอ ซี เจ เนี่ยก็ใช้บริการกันไปได้สิบปี
อืม
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพ้นสิบปีไปแล้วไม่มีการยืนยันรับหรือมีการแถลงว่าไม่รับอันนี้ก็คืออยู่พ้นอำนาจศาลไปซึ่งไทยเนี่ยมีการบอกว่าไม่รับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม แล้วแต่ถ้ามันมีคดีที่เคยเป็นคดีในศาลโลกก่อนหน้านั้นแล้วมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนั้น
ครับ อืม
มาก่อนนะคะอย่างเช่นเขาพระวิหารของเราเนี่ย
ครับ
ที่เคยตัดสินไปในสมัยจอมพลสฤษดิ์ทำไมในภายหลังพื้นที่รอบปราสาทยังยังยังขึ้นศาลโลกอยู่
อืม
ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน
ครับ
อ่าอันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่ศาลอาจจะรับสองก็คือที่เคยมีกรณีก็คือประเทศที่ก็รับอำนาจศาลไปแล้วแล้วก็ไปร่วมในกระบวนการไต่สวนช่วงต้น
อืม ครับ
พอมาถึงกลางทางบอกเอ้ยฉันไม่รับอำนาจศาลละอันนี้ศาลก็ไม่สน
อืม
ก็พิจารณาคดีต่อเลยบอกว่าคุณคุณรับมาก่อนแล้ว
ครับ เออ
ค่ะ แต่ในกรณีของไทยครั้งเนี้ยเราส่วนตัวเรามองว่าเรา clear cut นะ
อืม
เรื่องการไม่รับอำนาจศาลโลกเนี่ยเราเราเราเคลียร์มานานมากแล้ว
ครับ
แล้วก็เคสนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับคดีใดๆในอดีต
คือไม่ได้เกี่ยวกับปราสาทเขาพระวิหาร
ใช่ค่ะอีกทั้งถูกต้องมันมันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องใหม่หมดเลย
มันจบไปแล้ว อืม
เป็นพื้นที่คนละส่วนกันด้วย
ครับ
อีกทั้งประเทศไทยก็มีการแถลงการที่ชัดเจน ในช่วงนี้ก็มีอีกว่าว่าเราไม่รับยังไง
อืม ครับ
แล้วก็กัมพูชาเองอะแม้แต่ในการประชุม
อืม
JBC เนี้ยเขาก็มี mention
ครับ
ว่าถึงแม้เราไม่รับเขาก็จะไป มันก็เป็นการ confirm อีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่รับนั่นแหละ
อืม อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ส่วนตัวเรามองว่าถ้าข้อมูลมีแค่นี้นะคะ
ครับ
ก็คือศาลโลกก็พิจารณาคดีนี้แบบฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากัมพูชาเขาไปมีแง่มุมอื่นๆ ที่นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่เราพูดมาอันนี้เราไม่รู้ ก็ต้องก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีเทคนิคแท็กติกอะไรเพิ่มเติมจากข้อมูลที่เรามีหรือเปล่าค่ะ
อืมนะฮะ
อืม
เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันไป
ใช่
อ่ะ แต่ว่าล่าสุดที่ทางด้านของ อ่า กัมพูชาเนี่ยจะยื่นสี่พื้นที่ตรงนี้เข้าศาลโลกทางกตเรามีท่าทียังไงบ้าง
อ่าของ
ถามว่ามันเข้มข้นพอไหม
ของเราจนถึงวันนี้ก็ก็ยืนยันว่าเราไม่รับ
อ่า
แล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีเองก็ก็มีการยืนยันไว้ด้วยถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ก็ทำทำได้แค่นี้นะในส่วนนี้ทำได้แค่นี้ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเรายังแสดงท่าทีทางการทูตว่าเราผิดหวัง
อืม ครับ
คำว่าคำว่าผิดหวังก็คือไม่พอใจนั่นแหละภาษาทางการทูตนะคะ
เมื่อเช้า อ่า
ว่าการที่เราอ่ะมี JBC อยู่ การที่เรามี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อยู่
อือฮึ
แล้วอยู่ทำแบบเนี้ยมันก็คือเหมือนไม่ให้ความร่วมมือที่จะที่จะแก้ปัญหาร่วมกันแบบสองฝ่าย
ครับ
อืม
อืม
คราวนี้คนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมกัมพูชาต้องอยากทำแบบนั้น
ครับ
อืม ก็ต้องบอกว่าเขาก็คงมองว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียไง
อือฮึ
อ่า คือถ้าถ้าอยู่กันไปแบบนี้มันก็อยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาเอาเรื่องไปศาลโลก เขาก็คงคิดว่าก็มีโอกาส มีโอกาสชนะ
อืม
อ่า คิดคิดแค่นี้ก่อนว่ามีโอกาสชนะ อีกทั้งมันก็ยังเป็นการ raise profile ของตัวเองในฐานะผู้นำอะว่าเนี่ยฉันพยายามที่จะใช้ช่องทางแบบนี้เพื่อเอาดินแดนมานะ มันก็หาเสียงในประเทศได้
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มประเด็นในการต่อรองกับเราต่างๆ
คือก็เป็นในเรื่องของเขาละ กับกัมพูชาที่จะนำประเด็นตรงนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์การเมืองในประเทศตัวเอง
ก็ส่วนหนึ่งที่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 มองอย่างนั้นได้นะ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เขาชี้แจงมาทางนายกชี้แจงมานายกทางฮุนมาเน็ตอะนะ
อืม ครับ
ก็คือบอกว่าก็ทำอย่างเงี้ยกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะ JBC อะตั้ง ยี่สิบห้า ปีแล้วมันก็ไม่ไปไหน ทางอันนี้คือลูกบอกใช่ไหม ส่วนพ่อเนี่ยก็บอกว่าการไปศาลโลกมีข้อดีนะ เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างจะได้ไม่ต้องโดนประชาชนของตัวเองวิจารณ์ไง ก็ให้ศาลโลกเนี่ยตัดสิน
อืม ครับ
อืม ก็เป็นเป็นกลางดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นมุมของเขา
เป็นมุมของเขา
อ่าเหมือนกับว่าเขาจะได้ประโยชน์จากศาลโลกนะ เพราะเหมือนเขาจะดันเรื่องนี้ขึ้นศาลโลกตลอดเลย อืม จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ใช่
นะฮะ
ซึ่ง ซึ่งในมุมของเราสิ่งที่เราต้อง concern กับเรื่องเนี้ย อาจจะยัง ยังไม่ต้อง concern เรื่องคดี เพราะว่ายังไม่รู้ว่าศาลโลกจะรับหรือเปล่า แต่โอเคเตรียมข้อมูลไว้ได้
อืม
แต่สิ่งที่ต้องกังวลก็คือว่า อ่า ประชาคมโลกจะมองเรายังไง
ครับ
หรือแม้แต่คนในประเทศจะตั้งข้อสงสัยไหม อ่ะ ซึ่งประเด็นนี้ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมี แต่ว่าก็ควรจะเตรียมคำอธิบาย ว่าทำไมเราถึงไม่ ไม่ไปศาลโลกด้วย ทำไมเราถึงไม่รับอำนาจศาลโลกแล้ว
อืม
ค่ะ อ่า ซึ่งณถึงวันนี้รัฐบาลพูดแค่ว่าเพราะเรามี JBC เนาะ บอกก็มองว่าคำอธิบายแค่นี้อาจจะไม่พอ เพราะคนก็อาจจะคิดอยู่ดีอะว่าก็ถ้า JBC ไม่ work จะไม่ไปศาลโลกหรอนะคะ อาจจะต้องยืนยันไปเลยว่าเรื่องอธิปไตยเราไม่ให้คนอื่นมาตัดสิน
อืม ครับ
อ่า เรา เรา เราต้องการ เราต้องการยืนยันในกลไกที่มีอยู่
อืม
ทำไมใช้กลไกนี้ไม่ได้ล่ะ
ครับ
ในเมื่อตลอด แปดร้อย กิโลเมตรเนี่ยมันก็ทำสำเร็จมาตั้งหลายจุดแล้ว
อืม
อืม จะมามีปัญหาอะไรกับ
กลไก
สี่ จุดนี้
กลไกที่เราพูดคุยเป็นทวิภาคี เจบี
ใช่
ซี ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ JBC เนี่ยมันไม่คุยกันมาตั้ง สิบ กว่าปีแล้วนะ
ครับ
สิบสาม ปีอะ แล้วเนี่ยเพิ่งกลับมาคุยกัน
อือฮึ
แต่ในระหว่างนั้นมันยังมีกลไกระดับรองลงมานะคะ ที่จะได้ยินกันก็คือ จี บี ซี
ครับ
General Border Committee อันนี้เป็นกลไกระดับรัฐมนตรีกลาโหม เขาเจอกันปีละครั้ง
อือฮึ ครับ
แล้วก็มี อาร์ บี ซี Regional Border Committee อันนี้ระดับทหารในทหารหน้างานเลย
อืม
สามารถที่จะเจอกันบ่อยๆได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกลไกที่นายกก็เสนอขึ้นมาในวันนี้ว่าอยากให้มีการพูดคุยในระดับนี้เกิดขึ้นด้วย
อื
เพื่อ เพื่อลดอุณหภูมิไอ้ตรงพื้นที่จริงๆ
ม ครับ
ค่ะ
นะฮะ เอามาดูแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศหน่อยไหม
ได้แถลงการล่าสุดเลยไหมล่าสุดที่
ครับ
ที่ ที่เพิ่งพูดจบไปเนี่ยนะ
เอาเมื่อ เมื่อกี้เลยนะ
เมื่อกี้เลย
อ่ะเขาว่าไงฮะ
อ่า มีการโพสต์แถลงการท่าทีไทยต่อการยื่นหนังสือโดยกัมพูชาต่อศาลยุติธรรม
ครับ
ระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ เกี่ยวกับพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต
อืม
ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ะ และปราสาทตาควายนะคะ
ครับ
ย่อหน้าแรกก็บอกชัดเจนเลยว่าประเทศไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ
อืม
มาตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์สาม ซึ่งเป็นท่าทีเดียวกับประเทศสมาชิกสหประชาชาติอีก
ครับ
หนึ่งร้อยสิบแปด ประเทศ โอ้ กู๊ดพอยต์
ครับ
เราไม่โดดเดี่ยวแล้วมีประเทศอื่นไม่รับอีกตั้ง หนึ่งร้อยสิบแปด ประเทศนะ
ครึ่งหนึ่งของโลกเลยนะ
แทบจะเกินครึ่ง
เออ
อ่า เราก็บอกว่าประเทศไทยก็ยืนยันต่อการแก้ไขข้อพิพาทโดยสันตินะคะ
ครับ
ตามกฎบัตรสหประชาชาติและหลักกฎหมายระหว่างประเทศ อืม แล้วก็บอกว่าการที่ไทยตัดสินใจไม่ยอมรับอำนาจของ ไอ ซี เจ สะท้อนท่าทีของไทยที่ได้พิจารณาแล้วว่าการใช้แนวทางใดๆเพื่อแก้ไขความเห็นที่แตกต่างระหว่างรัฐ จะต้องคำนึงถึงบริบทเฉพาะของเรื่องนั้นๆ ลักษณะของสถานการณ์และนัยยะต่ออธิปไตยของประเทศ
อืม
เราก็บอกว่าประเทศไทยมีความเห็นว่าการนำเรื่องไปสู่ฝ่ายที่สามอาจมิใช่หนทางที่ดีที่สุดที่จะรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างรัฐไว้ได้เสมอไป
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นละเอียดอ่อนที่มีมิติทางประวัติศาสตร์ดินแดงและการเมืองที่ซับซ้อน ดังนั้นไทยจึงสนับสนุนแนวทางแก้ไขความเห็นที่แตกต่างระหว่างรัฐที่มีความยืดหยุ่น เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย ซึ่งจะเปิดโอกาสให้แต่ละรัฐสามารถหารือกันอย่างสร้างสรรค์ โดยไม่เป็นไปตามสภาวะการในเรื่องนั้นๆ และผลประโยชน์ร่วมกันนะคะอ่ะแล้วย่อหน้าต่อมาก็เป็นการยืนยัน สาม กลไกที่เราพูดถึงเมื่อกี้ เจ บีซี
ครับ
จี บี ซี แล้วก็ อาร์ บี ซี นะคะ
อือฮึ
ลงท้ายบอกว่านอกจากนั้นนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าเสียใจว่าแม้ไทยและกัมพูชามีความสัมพันธ์อันใกล้ชิด ทั้งในระดับผู้นำและระดับประชาชน ประเทศไทยไม่เคยได้รับการติดต่อจากฝ่ายกัมพูชา เพื่อหารือหรือพิจารณาอย่างจริงจัง ถึงความเป็นไปได้ในการนำข้อพิพาทในพื้นที่ดังกล่าว เข้าสู่การพิจารณาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพื่อยุติความเห็นที่แตกต่างกันอ่ะย่อหน้าสุดท้ายคือการตัดพ้อว่าเนี่ยพอคุณจะเอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกคุณก็ไม่เคยมาคุยกับเราก่อนด้วยซ้ำเหมือนก็จะบอกว่าเราเป็นมิตรประเทศกันภาษาอะไร
อืม ครับ ขึ้นเลย อืม
อ่ะอันนี้เป็นเพิ่งออกมาเลยค่ะก็เลยเพิ่งใช่เลยเพิ่งเพิ่งพิมพ์ออกมานะ
เมื่อสักครู่นี้ อา นะฮะ ก็เพิ่งล่าสุดก็ถือว่าเป็นการตอบโต้ที่รวดเร็วฉับไว
เออ ใช
แต่จะทัน่ใจประชาชนมวลชนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่าแต่ซีนที่สำคัญเมื่อเมื่อช่วงสายๆนี่คือซีนที่ท่านนายกไปประชุมที่บ้านพิษณุโลก
อา เมื่อช่วงเช้าดูท่านเร่งรีบ
อืม อือฮึ
เดินขึ้นไปจึบฉับจึบฉับเลย
ค่ะ
นะฮะ หลังจากที่ทางด้านของกัมพูชายื่นศาลโลกตรงนี้ ก็ถือว่าเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะ เพราะนี่มันก็วันจันทร์เนาะ เขายื่นกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
<chuckles> อ่าเขาบอกว่าเขาจะยื่นวันอาทิตย์แต่ว่าก็ก็ก็น่าสนใจที่ท่านก็คือเลือกไปประชุมที่บ้านพิษณุโลกนะคะกับทีมที่ปรึกษา
เออ ครับ อืม ครับ
ทีมใหญ่ใช่ไหมคะทีมรุ่นใหญ่
อืม
แต่ยกเลิกประชุมสมช
ครับ
ของวันนี้
ซึ่งเป็นทีมปฏิบัติการนะ
เออคือคือเป็นทีมนโยบายทางความมั่นคงเลยนะคะก็ยกเลิกไปโบไม่แน่ใจว่าท่านนายกยกเลิกท่านเดียวหรือว่าสมชยกเลิกทั้งคณะไปเลย
อา อา
แต่ว่าท่านนายกก็ตามข่าวก็คือไม่ได้เข้าร่วมประชุมสมช
ครับ
มีการออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
อือฮึ
อืมได้ฟังไหม
ยังไง ท่านว่ายังไง อ๋อ หมายถึงว่าตอนที่ท่านออกมาจากบ้านพิษณุโลก
บ้านพิษณุโลกใช่
นะ ก็ดุดันดีนี่ หลายคนอาจจะชอบจังหวะดุดันแบบนั้นนะ
ท่าทีโทนอะไรเงี้ยเหรอคะ
เออ
อ่าอ่าดุดันต่อฮุนเซนนิดนึง
ครับ ถูกต้อง
ก็คือก็คือบอกว่าหลายครั้งที่
อืม
มีการ คุยกัน
ครับ
ทั้งหลังไมค์ทั้งหน้าไมค์ก็หมายถึงว่าท่านก็มีการโทรศัพท์พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เหมือนกับพอคุยกันไปอย่างนึงแล้วต่อมาเนี่ยกัมพูชามีการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียไปอีกทางนึง
อืม
ซึ่งท่านก็บอกว่ามันไม่
ท่านตำหนิว่าเป็นการสื่อสารไม่เป็นมืออาชีพ
อ่า อันนี้ก็
ไม่ professional
ค่ะ
ไปตำหนิสองพ่อลูกฮุนเซน คนหนึ่งพูดอย่างคนหนึ่งทำอย่าง
ใช่
อ่า แล้วแต่เขาทำได้หรือเปล่า หรือมันยังไง
เป็นคำถามที่ดี ก็คือเขาทำได้นั่นแหละ
เออ มันเป็นกลยุทธ์ของเขา
แต่ว่าโอเค นายกอาจจะหมายถึงว่าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับไม่
อืม
ไม่ช่วยกันเลยอ่ะ
ครับ
อ่า ในเมื่อเราอุตส่าห์คุยหลังไมค์ด้วย คุณมีปัญหาอะไรคุณก็บอกเราสิ
อืม
ทำไมอยู่ๆเวลามีอะไรแรงๆ คุณก็ไปแรงในโซเชียลมีเดียไง ตอนคุยกันก็ยังคุยกันดีๆ
ครับ
อ่ะ ท่านนายกจะว่าอย่างนี้
อือฮึ
แต่เราจะบอกว่า อืม ไม่ว่าจะโทนการแถลงของกต.หรือว่าการให้สัมภาษณ์ของนายกอ่ะ
อืม
มันคือการตั้งรับหมดเลย เหมือนกับว่าเขา
ครับ
attack มาแล้วเราก็มาแก้ตัว เขา attack มาแล้วเราก็มาแก้ตัว
อืม อืม
ในขณะที่เขาตอนเขา attack เนี่ย เขามียุทธศาสตร์ว่าวันนี้ฉันจะปล่อยเรื่องอะไร วันนี้ฉันจะเปิดประเด็นไหน
ครับ
แล้วเราก็มาตั้งรับประเด็นเขาอะ
อืม
อืม